สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Channel ทุกท่านมาพบกับผมแอดมิน Friday กันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ทีมนิวคาสเซิลของเรานะครับลงสนามนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสโมสร AC มิลานที่สนามซานซีโร่นะครับและเราก็คว้า1แต้มที่ล้ำค่าออกมาได้โดยการเสมอกับมิลาน0-0 คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้สึกของแฟนบอลนิวคาสเซิลนะครับว่า แฟนบอลนิวคาสเซิลเห็นอะไรบ้างหลังจากจบเกมที่เราพบกับมิลาน ซึ่งผมดูเกมนี้ไปนะครับผมก็มีความคิดในหัวและมีความรู้สึกมากมายที่อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลได้รับชมและรับฟังกันนะครับเพราะว่าครั้นจะเก็บไว้คนเดียวผมคงอึดอัดใจตายสู้เอามาทำเป็นคลิปแล้วก็แบ่งปันความรู้สึกนี้ให้กับกองเชียร์นิวคาสเซิลได้รับชมและรับฟังกันมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สนับสนุนโดย Fitness Station Fit แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิล แล้วก็เป็นแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษบังเอิญเข้ามาชมคลิปนี้โดยบังเอิญของผมแล้วเกิดชอบพอการวิเคราะห์การวิจารณ์ของผมนะครับสามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง YouTube Friday Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คือเอาเป็นอันแรกก่อนแล้วกันเนาะมันเกี่ยวกับความรู้สึกครับคือผมในฐานะของกองเชียร์นิวคาสเซิลนะครับผมรู้สึกแปลกๆและไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับกับการลงเตะนัดกลางสัปดาห์ กับทีมชั้นนำในยุโรปนะครับเพราะที่ผ่านมานัดกลางสัปดาห์ของเราอะครับอย่างเก่งเราก็ลงเตะถ้วย FA ครับหรือคาราบาวครับ กับทีมที่อยู่ในเกาะอังกฤษเหมือนกันนะครับซึ่งบรรยากาศมันค่อนข้างแตกต่างกันกับเกม UCL นัดเมื่อคืนกับมิลาน มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับทีมของเราโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลคงมีความรู้สึกเดียวกับผมหรือถ้าท่านใดรู้สึกอย่างไรหลังจบเกม UCL นัดแรกสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับมาแบ่งปันความรู้สึกกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของผมรู้สึกว่าชั้นเชิงของทีมคู่แข่งที่เราเจอไล่ตั้งแต่แท็กติกของโค้ชทีมคู่แข่งที่เราเจอกับมิลานเนาะมันดูมีชั้นมีเชิงมากกว่าทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันผมไม่ได้บอกว่าชั้นเชิงของผู้จัดการทีมในลีกด้วยกันนะครับมันดูอ่อนด้อยนะแต่หมายความว่ามันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ tempo ของเกมการแข่งขันที่นักเตะของเราไม่ค่อยคุ้นเคยนัก ทำให้ในช่วงต้นเกมของการแข่งขันนะครับนักเตะของพวกเราทำผลงานกันไม่ค่อยดีดูเกร็งๆนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของฟอร์มนักเตะในแต่ละตำแหน่งของเรานะครับในเกมที่พบกับมิลาน คือมันทำให้กองเชียร์อย่างพวกเราได้รับรู้ว่านักเตะที่เรามีอยู่ในแต่ละตำแหน่งมีฟอร์มการเล่นในเกมการแข่งขันระดับสูงเป็นอย่างไรบ้าง ตรงจุดนี้นะครับถือว่าเป็นการบ้านให้เอ็ดดี้ฮาวและทีมงานต้องเก็บไปเป็นข้อมูลและนำไปแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกนักเตะเข้ามาพูดคุยเป็นการส่วนตัวแนะนำแนวทางเพื่อพัฒนาฟอร์มการเล่นของนักเตะเหล่านั้นให้ดีขึ้นหรือถ้านักเตะคนไหนนะครับดูแล้วไม่สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพได้อีกก็ ทำการ request ไปที่ทีมงานซื้อขาย ว่าต้องการนักเตะสเปคแบบนี้เข้ามาเสริมทีมในตลาดรอบหน้า ยกตัวอย่างเช่นแบ็กซ้ายของเรานะครับ ถ้าอยากได้แบ็กซ้ายที่ทำเกมรุกได้ดี เพื่อยกระดับทีมให้สูงขึ้นเอ็ดดี้ฮาวและทีมงานก็ต้องดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆณตอนนี้เลยนะครับ เพื่อรักษามาตรฐานในการเล่นให้คงที่หรือว่าให้สูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของความมุ่งมั่นของนักเตะนะครับ และทีมงานของนิวคาสเซิลทุกคน ผมสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทของนักเตะของเราทุกคนนะครับ แม้กระทั่งแดนเบิร์นที่ทำผลงานในครึ่งแรกไม่ค่อยดีนัก แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับ แดนเบิร์นเล่นเกมรับได้อย่างดุดันสุดๆ ภาพที่ซันโดโตนาดีโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วนั่งอยู่ข้างสนาม มองดูเพื่อนร่วมทีมด้วยแววตาที่มุ่งมั่น แม้ว่าทีมคู่แข่งนะครับจะเป็นทีมเก่าที่เขารักสุดหัวใจก็ตาม ภาพที่คีแรนทิปเปียวิ่งขึ้นลงทางฝั่งขวาทำทุกอย่างให้กับทีมจนสุดความสามารถ และการเซฟประตูที่ยอดเยี่ยมของนิกโป๊ปบูโน่กิมาไลที่คอยขับเคลื่อนแดนกลางให้กับทีมอยู่ตลอดเวลา ทั้งหลายเหล่านี้นะครับ มันทำให้กองเชียร์อย่างเรารู้สึกมีความสุข ถึงแม้ว่าเราทำได้แค่เสมอ 0-0 แต่เป็นการเสมอในบ้านของทีมชั้นนำในยุโรปอย่าง เอซี มิลาน ซึ่งผมถือว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับประสบการณ์ของนักเตะ เกมนี้นะครับ ต่อให้ทีมของเราพ่ายแพ้ออกมานะครับ แต่เราเสมอนะ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้ก็คือประสบการณ์ที่นักเตะหลายๆคนของเราได้รับ มันดูล้ำค่ามาก แอนโทนี กอร์ดอน ชอนลองสตาฟ สเวนบอตแมน นักเตะเหล่านี้นะครับ พอผ่านเกมกับมิลาน มันดูโตขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นทำให้เกมถัดไปในลีกนะครับ นักเตะของเราน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือทั้งหมดที่ผมตกผลึกแล้วก็รวบรวมออกมาเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ที่เป็นกองเชียร์นิวคาสเซิลได้รับชมและรับฟังกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกับผม มีความรู้สึกที่แตกต่างกับผมนะครับ สามารถแบ่งปันกับผมใต้คลิปได้แล้วผมจะกดถูกใจ กดหัวใจให้ แล้วก็ถ้ามีเวลาผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ผมไม่รู้ว่าคอนเทนต์นี้จะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่า แต่นี่คือความรู้สึกของกองเชียร์นิวคาสเซิลคนหนึ่งอย่างผม ที่ดูเกมนี้ไปแล้วก็มันรู้สึกแบบนี้จนไม่สามารถที่จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้กับตัวคนเดียวได้นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าในเกมถัดไปถ้าเราทำผลงานได้ดีในเกมยุโรป มันอาจจะทำให้ผลงานในลีกของเราดีขึ้นนะครับ แล้วค่าประสบการณ์ของนักเตะ มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอเค ก็นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับ เพราะว่าจบคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องเตรียมข่าวเช้าเพื่อที่จะเอาไว้อ่านในเช้าวันที่ 21 นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Friday Channel แล้วก็เข้าไปชมคลิปอื่นๆที่ทางช่องได้อัปโหลดขึ้นไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ